ย่านเมืองเก่ามันมีเสน่ห์นะ ก่อนหน้านี้มันก็อาจไม่ได้รับการดูแลแบบนี้ครับ แต่ตอนหลังมันก็มีกระแสเริ่มดีขึ้นนะครับ แล้วก็มันกลายเป็นว่าคนมาภูเก็ตเนี่ยมันจะต้องมาจบที่เมืองเก่านะ จริงๆชื่อธรัตน์แต่ว่าไม่ค่อยได้รู้จักชื่อนี้กันเท่าไหร่ เขาก็จะเรียกทัศน์กัน เป็นสถาปนิกอยู่ภูเก็ตน่าจะสิบกว่าปีแล้ว โดยส่วนตัวแล้วเราเป็นดีไซเนอร์ที่ออกแบบโรงแรมกับห้องพักบ่อยมาก ตั้งแต่แบบสองร้อยห้องสามร้อยห้องก็มี เมืองเก่าเนี่ยคนเริ่มชอบคนก็จะเริ่มมาซื้อตึกบ้างมาเริ่มเช่าตึกบ้างแล้วบางคนก็เกิดไอเดียอยากจะทำห้องพักแต่เขาก็ไม่รู้จะไปยังไงต่อบางทีเขาก็ไปคุยกับแบงค์อย่างเงี้ยแบงก์ก็ยุอย่างเดียวเลยยุบอกทำห้องเยอะๆเราไม่เห็นเหมือนแบงก์เราจะมองว่าแบงก์อ่ะเขาต้องการให้ทำห้องเยอะเพื่อจะได้เหมือนมี income แต่ในความเป็นจริงแล้วห้องเยอะมันไม่ได้ตอบโจทย์ในที่เล็กๆ เราก็เลยเกิดไอเดียว่าเราทำตัว Two Room เนี่ยเป็น showcase เป็นเหมือนกับเป็นโมเดลธุรกิจใหม่ด้วย เช่นถ้าเกิดหนึ่งคูหาห้องแถวเนี่ยส่วนใหญ่มันก็ทำได้อย่างเก่งก็สองห้อง แต่ลูกค้าจะมาด้วยไอเดียประมาณว่าทำหกห้องแปดห้องเพราะแบงค์บอกว่าอย่างนั้นอย่างนี้พอเราสวนกลับทำห้องเดียวไหมกล้าทำไหมเขาก็แบบจะบ้าอะไรอย่างเงี้ยนะเราก็คิดเรื่องเรื่องนี้อยู่ตลอดเราเชื่อว่าทำได้แล้วเราก็เลยทำ Two Room เนี่ยจริงๆแล้วมันเริ่มจากเรา อยู่ในเมืองเก่านะเราจะหูตาเราจะแบบคอยสอดส่องอยู่ตลอดคือเรามีไอเดียแล้วแล้วเรามีโปรเจกต์คร่าวๆแล้วว่าอยากทำสิ่งนี้ตอนนั้นอ่ะโรมานียังไม่เกิดเลยยังเป็นซอยเหงาๆกลางคืนนี้มืดสนิทไม่มีใครกล้าเดินผ่านหรอกเพราะว่ามันไม่มีไฟเลย แล้วก็ไม่มีกิจกรรมเลยจังหวะที่เจ้าที่เขาอยู่ก่อนเขาออกพอดีมันก็เลยเป็นจังหวะที่ตึกว่างเราก็เลยขอเช่าขอเซ้งต่อ แต่เราก็ต้องปรับแก้ renovate ตึกตัวนี้แล้วก็คิดไปว่าทำอะไรได้บ้างเราก็เลยมองว่าถ้าเราทำ two room ข้างบนนะข้างล่างปล่อยเช่าแต่เลือกผู้เช่าหน่อยอะไรเงี้ยมันเลยไปบังเอิญคล้ายกับเมื่อยุคก่อนหน้านี้ที่ตึกนี้มันเคยเป็นก็คือว่าตึกนี้มันเคยเป็นบ้านมาก่อนแล้วข้างล่างเป็นร้านกาแฟฟังก์ชันมันเลยตรงกันพอดีเลยคือข้างบนพักผ่อนแล้วก็ข้างล่าง entertain อย่างเงี้ยแค่เปลี่ยนจากร้านกาแฟมาเป็นร้านไอติมก็ลงทุนไปเยอะเหมือนกันเพื่อให้ตึกนี้มันพร้อมใช้ก่อนพอพร้อมใช้ในเชิงของกายภาพเนาะโครงสร้างเราค่อยมาออกแบบเพื่อจะทำห้องพักเนี่ยอีกทีหนึ่งที่ว่างข้างล่างพอเราจัดการอะไรเสร็จก็จะหาผู้เช่าได้ง่ายขึ้นพอดีทอรี่เขาทำไอติมแต่เราไม่รู้จักทอรี่มาก่อนเรากลัวแต่ทอรี่จะเจ๊งอ่ะเอาไอติมมาชิมหน่อยซิอย่างเงี้ยพอเรากินปุ๊บเฮ้ยมันอร่อยพอมันอร่อยปุ๊บเราก็เลยเกิดไอเดียใหม่เลยว่าเฮ้ยเราจะทำห้องพักเนี่ยไม่ทำ welcome drink เหมือนชาวบ้านละเราจะเปลี่ยนเลยเราจะเปลี่ยนเป็น welcome scoop แล้วเราก็เป็นคู่ค้ากันกับทอรี่ไปก็ตั้งแต่นั้นนะฮะใครมาพักของเราก็จะมีคูปองเนาะไอเด็กๆชอบมากสมมติมันมาเป็น family เนี่ยเพราะเด็กเขาจะมีไอติมกินทุกวัน จริงๆ ถ้าเราได้หนึ่งคูหาเราจะทำหนึ่งห้องเลย แต่พอดีเราได้สองคูหาเราเลยทำ two room อันนี้ที่มาง่ายๆเลยนะ แล้วเราก็ทำเป็น showcase เลย จริงๆแล้วนะเรามองว่าที่เหมาะกับสภาพห้องมันไม่ใช่เรื่องของการแบ่งกั้นห้องอะโซนแต่งตัวที่กั้นแล้วทำให้ space มันเล็กอะเราอยากจะทำเป็น open plan ให้มันเหมือนกับว่ามันอยู่ในพื้นที่เดียวกันหมดเลยนะกลายเป็นว่าเฟอร์นิเจอร์ต้องเป็นแบบลอยตัวที่มันปรับย้ายได้บ้าง แล้วเราก็มองไปถึงเขาไม่ต้องยกเก้าอี้อะถ้าเกิดสังเกตไปในของ two room เนี่ยทั้งหมดอะนึกจากจะเขียนหนังสือก็ไปที่หน้าต่าง โต๊ะพร้อมเก้าอี้พร้อม แล้วพอเรามีเก้าอี้เยอะ เราก็สามารถเล่น character ของเก้าอี้ได้ที่ต่างกัน ไปตามฟังก์ชัน อันนี้แค่ตำแหน่งเนาะแต่จริงๆเวลาเรามองลึกลงไปในแต่ละตัวนะมันก็จะมีความทั้งต่างทั้งคล้ายอยู่ใน detail อะครับพวกนี้มันมาจากหลายแหล่ง คิดว่าการผสมผสานเนี่ยมันทำให้เราเลือกง่ายขึ้น แต่มันต้องให้มันเข้ากันนะ เหมือนเราเวลาเราหยิบหาเนี่ยมันอาจจะเลือกได้จากหลาย ๆ ทาง บางทีเราก็ไปเดินหาตามร้านขายของเก่า แต่บางทีเราก็อาจจะ search หาดูอะไรเงี้ยมันก็หาง่ายขึ้นแล้ว NocNoc for Business จะมีการเข้าถึงได้ได้ง่าย แล้วก็มีหลายตัว ผมหมายถึงสินค้าเนาะมีตั้งแต่เฟอร์นิเจอร์เครื่องใช้ไฟฟ้าของแต่งบ้าน ทีนี้เวลาเราดูเนี่ยความต่อเนื่องอะเราก็ต้องดูไปตั้งแต่โซฟาเตียงโคมไฟยันถึง ตู้เย็นเครื่องใช้ไฟฟ้า ถ้าเราเลือกได้เราก็อยากจะเลือก ถ้าเป็นดีไซเนอร์เลือกก็จะเลือกกันก๊อกน้ำอะไรเงี้ย ถ้าราคามันชัดอีกโปรโมชั่นด้วยเงี้ย เออ มันก็วางแผนการใช้เงินได้ อันเนี้ยนี่คือข้อดีของการที่ว่าคนเจอของไง เราก็เจอได้ง่าย มันก็จะเลือกได้ง่าย แล้วมันก็ตัดสินใจได้ง่าย กรณีที่บางคนไม่มีที่ปรึกษาดีไซเนอร์คอยดูแลต้องเลือกเองนะอย่างแพลตฟอร์มอย่างของ NocNoc เนี่ยก็จะมีการจัดเซตดูว่าเป็นสไตล์ไหนเงี้ยมันก็อาจจะง่ายขึ้น mood tone อะไรเงี้ยมันก็ไปด้วยกัน มันจะไปได้อย่างที่คิด คนเราบางทีมันนึกไม่ออกนะว่าอยากได้อะไร แต่พอมันมีตัวภาพไกด์ชุดไกด์เงี้ยมันก็จะไปต่อได้ มันก็จะเลือกได้เงี้ยก็น่าจะดี เมื่อ หก ปีก่อน เจ็ด ปีก่อนถือว่าใหม่เลยแหละ ใหม่ถึงขั้นที่แบบว่าคนก็ยังงงอยู่ว่ามันมีทั้งคนที่เป็นลูกค้าเรา แล้วก็คนที่เป็นเพื่อนร่วมธุรกิจอย่างกรณีใกล้ๆเลย ก่อนหน้านี้เขาอาจจะเคยขายห้อง แปดร้อย เก้าร้อยเงี้ยพอเขาเห็นเรานี่เราตั้ง สามพัน เลยตอนนั้นนะครับ เมื่อ หก ปีที่แล้วเขาก็กล้าที่จะขึ้นราคาขึ้นมา ซึ่งเขาก็ขายได้ด้วย มันเหมือนเป็นการแบบ lift up ราคาขึ้น ซึ่งจริงๆ มันเป็นแผนเราเลยนะว่าการทำห้องนะในเมืองเก่าควรจะมีห้องจำนวนใหญ่เยอะ เราเป็นโมเดลนำร่องเลยแหละ ก็ feedback ที่ดีมากลูกค้าผมเองเป็นที่เป็นเจ้าของโปรเจกต์ที่เขาจะมาทำโปรเจกต์ใหม่กับเราอะเราให้เขามาดูตัวอย่างเลยในห้องปุ๊บแล้วเขาเปลี่ยนใจ ตอนแรกเขาอยาก ทำเป็นสิบห้องเลย พอมาเจอของเราปุ๊บสี่ห้องก็ได้ห้าห้องก็ได้เขาเริ่มเห็นว่าทำน้อยแต่ว่าให้คุณภาพดีกว่า เราไปทำใหม่ให้เก่าอ่ะมันก็ประมาณนึงอะแต่เราต้องคาดหวังว่าเมืองเก่ามันต้องดีทั้งหมดวันหนึ่งมันจะเป็นย่านแต่ถ้าเกิดว่าทุกคนไม่ให้ความสำคัญมันเนี้ยมีตึกเก่าๆก็รื้อมีสิบตึกก็จะเหลือสองตึกวันนั้นน่ะจะไม่มีใครมาดูเมืองเก่าแต่ถ้าเกิดสิบตึกเราขยายผลเป็นยี่สิบตึกแต่อีกสิบตึกที่เพิ่มขึ้นเป็นตึกใหม่นะแต่อีกยี่สิบปีมันก็เก่าย่านมันจะเข้มแข็งขึ้น สำหรับใครที่ต้องการหาแรงบันดาลใจในการทำธุรกิจของคุณนะครับก็ลองเข้าไปดูที่ NocNoc for Business ก็น่าจะมีโค้ดมีส่วนลดหรือว่ามีสินค้าทุกอย่างครับทั้งของตกแต่งของเฟอร์นิเจอร์เครื่องใช้ไฟฟ้าครับน่าจะตอบโจทย์ในความต้องการในธุรกิจของคุณนะครับ
NocNoc.